สวัสดีครับนักเทรดเดอร์ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเรื่องการอัปเดต EA Forex 2025 นะครับ สำหรับ EA เทรดทองคำนะครับ Grid Hybrid Auto Profit นะครับ ก็มีเพื่อนๆนำไปใช้รันหลายท่านนะครับเพื่อนๆครับ แล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำมีความผันผวนมากที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆครับ สามารถ ราคาดิ่งลงมานะครับจาก 2,300 2,400 นะครับโดยประมาณนะครับ จนมาถึงค่า ล่างสุดนี้นะครับอยู่ประมาณ 2,280 เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆครับถือว่า ลากยาวมากนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมา วิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูการทำงานนะครับของ EA Grid Hybrid Auto Profit ที่ใช้เทรดทองคำนะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาก็ พยายามดูค่านะครับแล้วก็ได้ปรับนะครับค่าให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆ สามารถรันสู้ ข่าวแรงๆได้นะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งที่ผ่านมา ก็มีค่านะครับที่ผู้พัฒนาจะต้องปรับปรุงนะครับก็คือ การออกล็อต ออเดอร์ล็อตนะครับที่สูงนะครับ ก็แจ้งเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆครับ การที่ EA จะออกล็อตเท่าไหร่นะครับ EA Grid Hybrid นะครับจะใช้ระยะ ของแท่งเทียนในการคำนวณนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น หากแท่งเทียน ลากยาวทีเดียวเลยอย่างนี้นะครับแทนที่จะ อาจเริ่มต้น 0.02 นะครับ 0.02 พอหากแท่งเทียนลากยาวก็อาจจะเป็น 0.2 เลยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ พอร์ตเพื่อนๆบางท่านนะครับอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ แน่นอนครับวันนี้ผู้พัฒนาก็เข้าใจดีนะครับแล้วก็ ปรับให้ใหม่นะครับเพื่อนๆครับเพื่อให้ ออเดอร์ล็อตนะครับ เป็นไปด้วยความเหมาะสมนะครับไม่มากจนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการคำนวณระยะของแท่งเทียนก็ตามนะครับแต่ว่าผู้พัฒนา ก็พยายามปรับโค้ดภายในนะครับเพื่อให้ ออกล็อต ในปริมาณล็อตที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้พอร์ตของเรา มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือสามารถ ทำกำไรได้นะครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะรันให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีข้อแนะนำนะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับที่ ดาวน์โหลด EA นะครับจากห้อง Google Drive นะครับ เพื่อนๆครับ EA ที่อยู่ในห้อง Google Drive นะครับ จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ไฟล์ zip ก็คือ 7 zip นะครับ เพื่อนๆครับผู้พัฒนาไม่ได้ใช้WinRAR นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนบางท่านที่เอาไฟล์ไป แตกไฟล์นะครับ ใช้WinRAR แตกอาจจะแตกไม่ได้นะครับ ผู้พัฒนาพยายามที่จะใช้Win 7 zip นะครับในการแตกไฟล์แล้วกันนะครับ เพื่อนๆบางท่าน ดาวน์โหลดไปแล้วไปใช้WinRAR แตกไฟล์อาจจะแตกไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ เพื่อนๆครับเวอร์ชั่นล่าสุดหรือปรับค่าใหม่ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ผู้พัฒนาจึง ได้ทำรูปนะครับ ทำรูปขึ้น ชื่อว่าวันที่นะครับ อัปเดต EA 2025 ค่าล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆ ได้ดาวน์โหลดเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันเสมอนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ค่าที่ผู้พัฒนาพยายามที่จะปรับให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อเพื่อนๆ อาจจะเปิดในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเข้าไปดู ผู้พัฒนาจะพิมพ์นะครับ จะพิมพ์ค่าที่ ดาวน์โหลดนะครับว่า ล่าสุดเนี่ยผู้พัฒนาได้ อัพและแก้ไขโค้ดเนี่ยครั้งล่าสุดเมื่อวันที่เท่าไหร่ เพราะนั้นเพื่อนๆที่ใช้ EA อยู่นะครับ ก็อยากให้เข้ามาดูในห้อง Google Drive ห้องดาวน์โหลด EA ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะได้ค่าใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ บางครั้งผู้พัฒนาไม่สามารถ หรืออาจจะไม่ได้แจ้งไปทางอีเมลนะครับ เพราะว่าก็มีหลายท่านนะครับที่แชททางอีเมล ก็แชทได้นะครับ สอบถามได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็อาจจะตกหล่นนะครับ ก็หรือ เพื่อนนักเทรดเดอร์ไม่ได้ติดตาม YouTube นะครับ ก็เลยไม่ทราบ ว่ามีการอัปเดตค่านะครับ ก็แจ้งเพื่อนๆ เบื้องต้นนะครับ การอัปเดตค่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่าค่าต่างๆ ผู้พัฒนา พยายามที่ปรับนะครับ ค่าให้เหมาะสมแล้วก็ ทำให้ พอร์ตปลอดภัยมากที่สุดนะครับ เพื่อนๆครับ บางครั้ง ค่าแต่ละค่านะครับหรืออาจจะไปเหมาะสมนะครับกับ ประเภทบัญชีอีกประเภทหนึ่งนะครับอย่างเช่นบัญชีที่ผู้พัฒนา พยายาม test อยู่คือบัญชี Raw Spread นะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปใช้ ในบัญชีเซนหรือว่าบัญชี standard นะครับที่ ค่า spread สูงก็อาจจะต้องมีการปรับค่าเล็กน้อยด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆได้ โหลดค่าใหม่ให้เป็นปัจจุบันเสมอนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับถ้า EA หมดอายุนะครับผู้พัฒนาก็จะแจ้ง หน้ารูปในห้องดาวน์โหลดนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากผู้ที่ใช้ EA อยู่ กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ผู้พัฒนาก็พยายามจะแจ้งข่าวสารก็คือทาง YouTube นะครับก็จะแจ้งเป็นระยะเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆจะ ใช้ช่องทางการติดต่อช่องทางใดก็ สำหรับอีเมลนี่ผู้พัฒนาพยายามจะ อ่านนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆครับเพราะนั้น เพื่อนๆสะดวกที่จะแชท หรือส่งข้อความทางอีเมลผู้พัฒนาก็จะตอบให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ เอามาดูนิดนึงนะครับมีเพื่อนๆสมาชิกสอบถามมาว่าEA สามารถรันบนโทรศัพท์มือถือได้หรือไม่นะครับก็คือไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ EA ใช้รันบน PC คอมพิวเตอร์นะครับหรือ บนเซิร์ฟเวอร์นะครับบนเซิร์ฟเวอร์ก็คือ PC จำลองนั่นเองนะครับ หรือรันบนเซิร์ฟเวอร์ RDP นะครับ อย่างนี้นะครับจึงจะใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ บางเพื่อนๆบางท่านเข้าใจผิดนะครับว่า EA สามารถรัน ในโทรศัพท์มือถือได้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ แนะนำนิดนึงครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้แตกไฟล์นะครับ แนะนำมือใหม่นิดนึงนะครับ วิธีการลงนะครับก็ลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็มาที่ แฟ้มนะครับเปิดโฟลเดอร์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ mql4 ที่เพื่อนๆได้มา เพื่อนๆสามารถแตกไฟล์แล้วก็นำไฟล์ mql4 ทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ มาวางทับณตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ มาวางทับณตำแหน่งนี้ได้เลย ซึ่งด้านในก็ ที่โฟลเดอร์ที่ผู้พัฒนาให้ไปก็ประกอบด้วย Expert นะครับก็คือ EA นะครับประกอบด้วย Indicator นะครับก็ จะลงไปแทนที่ตัวเดิม หากเพื่อนๆดาวน์โหลด ตัวเดิมอยู่นะครับ หากเพื่อนๆคัดลอกทั้งโฟลเดอร์ไปวางแทนที่เลย ก็จะ EA ก็จะไปแทนที่ตัวเดิม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปลบก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ส่วน template นะครับเพื่อนๆครับ template จะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆครับ ผู้พัฒนา ใส่ไว้ในด้านใน โฟลเดอร์ mql4 เพราะนั้นให้เพื่อนๆถ้ามีไฟล์ template อยู่ให้เพื่อนๆคัดลอกนะครับ กดคัดลอก แล้วมาวางด้านนอกนะครับ จะอยู่ ใกล้ๆกับโฟลเดอร์ mql4 นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพื่อนๆก็เอามาวางณตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ template นะครับที่ผู้พัฒนาพยายามสร้างให้นะครับ template ก็จะมี ประเภทเทรดมือนะครับ เพื่อนๆครับ ประเภทเทรดมือ พวก one click ต่างๆนะครับ ที่ผู้พัฒนาก็พยายามทำให้นะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆพยายาม มาที่หน้าต่าง Navigator นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ refresh หนึ่งครั้งเพื่อ ให้ได้ค่าใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ คราวนี้เพื่อนๆก็จะได้ EA ที่เป็นค่าใหม่หรืออัปเดตใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับ เมื่อเพื่อนๆลง template นะครับ สมมุติว่า ยกตัวอย่างเลยนะครับ เอาเพื่อนๆเอา คู่เงินมาหน้าต่างหนึ่งหน้าต่างนะครับ ผมจะเอา template ที่เทรดคู่เงินนะครับGBP USD นะครับ ก็จะเลือก One Click Silver นะครับ เอาตัวอย่างสัก1 template นะครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ template ที่ผู้พัฒนาสร้างให้นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับ ก็ฝากนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืม ให้เซตค่า EA ใหม่ทุกครั้งที่เพื่อนๆ ก่อนที่เพื่อนๆจะเทรดหรือ run นะครับ ก็ วิธีการเซตค่าเริ่มต้นนะครับ เพื่อไม่ให้ค่าผิดพลาดนะครับ คลิกขวานะครับ มาที่ Expert Advisor นะครับ มาที่คุณสมบัตินะครับ เพื่อนๆก็มากดปุ่มด้านล่างนะครับ เพื่อนๆครับ กดปุ่มด้านล่างที่ชื่อว่าตั้งค่าใหม่นะครับ ให้กดทุกครั้งเลยนะครับ ตั้งค่าใหม่ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้ค่าที่เป็นปัจจุบันนะครับ จะได้ค่าที่เป็นปัจจุบัน ในทำนองเดียวกัน EA นะครับ ยกตัวอย่างเช่น EA Grid Hybrid Auto Profit นะครับ เพื่อนๆลง ตัวที่อัปเดตค่าใหม่เพื่อนๆก็จะต้องมาตั้งนะครับ ต้องมาเซตค่าตั้งค่าใหม่ให้ EA ด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งโปรแกรม MT4 จะจำค่าเดิมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนๆลง EA เสร็จนะครับ คลิกขวามาที่ Expert Advisor เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างที่เป็นตัวแปรนะครับ หรือหลายๆท่านไอ้ตรงนี้นะครับ บางท่านยังไม่ได้ติ๊กนะครับ Allow Live Trading เดี๋ยว ก็จะไม่ขึ้นหน้ายิ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆให้ติ๊กตรงอนุญาต Live Trading ด้วยตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กด้วยนะครับ ในหน้าต่างตัวแปรก็จะเป็นค่าตัวแปรต่างๆ ที่เพื่อนๆจะปรับนะครับ แต่เพื่อนๆถ้าต้องการค่า default ของ EA ให้เพื่อนๆมากดมุมด้านล่าง ขวามือเลยนะครับ ตรงที่ตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ปุ๊บ อันนี้เป็นการป้องกันนะครับ เพื่อนๆครับ เป็นการป้องกันเพื่อให้เพื่อนๆได้ค่าใหม่ และตอบตกลงครับ เท่านี้เองครับเพื่อนๆครับ เวลาเพื่อนๆอัปเดตจะต้องทำลักษณะนี้เสมอนะครับ หรือเพื่อนๆจะเซฟ เป็น template สำหรับเพื่อนๆไว้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับ จะต้องตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ ผม ผู้พัฒนากลัวเพื่อนๆลืมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ ค่า ไม่เป็นปัจจุบัน หากเพื่อนๆ run อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ run อยู่บนเซิร์ฟเวอร์แล้ว หรือ run บน PC แล้วนะครับ เพื่อนๆก็นำไปวางแทนที่ตัวเดิมเลยนะครับ วางแทนที่ตัวเดิมเลย แล้วก็ เพื่อนๆก็ ดึง EA เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าใหม่นะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถ run ต่อได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่า EA จะออกออเดอร์ไว้แล้วก็ตามนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าผู้พัฒนาจะไม่เปลี่ยน Magic Number จะไม่เปลี่ยนโค้ดอะไรนะครับ หากเพื่อนๆลงEA เวอร์ชันเดิมตัวเดิมนะครับ แทนที่ตัวเดิม เพื่อนก็จะได้รับค่าใหม่ run ต่อได้ทันทีนะครับ เพื่อนๆครับ run ต่อได้ทันทีไม่ต้องรอปิดออเดอร์นะครับ เพื่อนๆเอาค่าใหม่แล้วก็ ไปกด เซตค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ก็เป็นอันว่าเพื่อนๆได้อัปเดตแล้วประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ มาดูนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผู้พัฒนาจะ test นะครับ แบบ Every Tick นะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเห็นว่า ราคาทองคำเนี่ย จาก 2,400 นะครับ ลดลงมาเหลือประมาณ 2,280 นะครับ อยู่ประมาณนี้ถือว่าไกลมากนะครับ ถ้า EA ไม่มี logic ที่ดีนะครับ เพื่อนๆครับผมคิดว่าพอร์ตแตกแน่นอนนะครับ พอร์ตแตกแน่นอนล้างพอร์ตแน่นอนนะครับ ผู้พัฒนาจะให้เพื่อนๆดูนะครับ logic นะครับ ที่ผู้พัฒนาได้พยายามปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อ ไม่ให้ เรียกว่าอะไรครับ โดนลากยาวแล้วทำให้ ล้างพอร์ตนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะให้เพื่อนๆเห็นภาพ โดยทดสอบแบบ Every Tick นะครับ เพื่อนๆครับที่ผ่านมาผู้พัฒนาทดสอบแบบจุดควบคุม เพราะว่า ผู้พัฒนาไม่สามารถ รัน ด้วยความรวดเร็วได้นะครับก็แจ้งเพื่อนๆไว้เลยนะครับ ในการ test EA นะครับ ที่ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด และได้ผลดีที่สุดก็คือ run บัญชี demo ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็จะได้ค่าที่ แท้จริงนะครับ EA run จริงนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาน่ะ ผ่านหรือไม่ นะครับก็เรียนว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ run ผ่านนะครับเพื่อนๆครับ แต่ว่า lot size อาจจะสูงนะครับ lot size อาจจะสูงวันนี้ผู้พัฒนา จึงมีแนวคิดว่าจะต้องปรับให้เพื่อนๆนะครับจะต้องปรับให้เพื่อนๆใหม่ เพื่อให้ EA มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพื่อนๆครับให้ EA มีความปลอดภัยมากขึ้น ถามว่าเพื่อนๆควร run ณจุด test ณจุดตรงไหนนะครับเพื่อนๆครับ ราคาทองคำ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นจุดที่ test ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ อย่างกราฟช่วงนี้เป็นวันที่7นะครับวันที่7คือวันศุกร์นะครับ ผู้พัฒนาจะ test ให้ดูนะครับก็ ทดสอบแบบ Every Tick นะครับเพื่อนๆครับทดสอบ Every Tick ในวันที่7นะครับผู้พัฒนาจะ test อยู่ประมาณวันที่7นะครับอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพก็จะรันให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขอเซตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนครับ จะเห็นว่านะครับ EA จะไม่ออกออเดอร์ ทันทีนะครับ จนกว่าจะเข้าเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆครับนะออกออเดอร์แล้วนะครับตอนนี้ออกออเดอร์แล้วแล้วก็ปิดกำไรนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้กราฟเริ่มจะลากยาวแล้วนะครับ เห็นไหมครับก็จะออก 0.003 นะครับ แล้วก็มีออเดอร์เฮนไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับกราฟลากยาวเลยก็ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆครับ จะออกก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขเท่านั้นนะครับ จะให้ดูเพื่อนๆดูการทำงานนะครับว่าเอ๊ะทำไม EA จึง ทนกราฟที่ลากยาวได้นะครับออกอีกแล้วครับแล้วก็ปิดไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูให้จบเลยนะครับในวันที่7นะครับที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าหลอดไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆครับอันนี้รันแบบ every tick นะครับเพื่อนๆครับ ก็ยังไม่ออกนะครับลากยาวอีกแล้วครับก็ยังไม่ออกออเดอร์อีกนะครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่าเป็น EA ที่ ก็คือ สู้กราฟที่มีความผันผวนสูงได้นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าจะไม่ออกออเดอร์ทันทีจนกว่าที่จะเข้าเงื่อนไขพิเศษที่ผู้พัฒนาพยายามสร้างขึ้นนะครับ ก็บอกไว้เลยครับ EA ตัวนี้ เป็น EA ที่ เรียกว่าอะไรครับสร้างรายได้รายวันก็ได้ครับเอา คำรายวันนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ จะออกออเดอร์อยู่ปลายแท่งเทียนเลยนะครับแล้วก็ปิดกำไรครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หยุดออกออเดอร์นะครับ โค้ดตัวนี้ผู้พัฒนาได้ปรับแก้ให้เพื่อนๆใหม่แล้วนะครับ จะเห็นว่าออกออเดอร์ช้านะครับเพื่อนๆครับออกออเดอร์ช้า เพื่อนๆครับ ให้แง่คิดนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ1วันนะครับอาจจะได้เพียง จากรูปนี้ก็อาจจะได้แค่30ดอลลาร์ใช่ไหมครับ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตดอลลาร์นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ30ดอลลาร์ ถ้าวันหนึ่งได้30ดอลลาร์ผู้พัฒนาคิดว่าเพียงพอแล้วครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆถ้า EA มีความปลอดภัย เพื่อนๆสามารถถอนเงินรายวันเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ30เหรียญก็ตกประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆครับ แสดงว่า EA ตัวนี้ ก็ ถึงจะ เรียกว่าอะไรครับกำไรไม่ได้เยอะเหมือนกับการ รันแบบจุดควบคุมนะครับเป็นหมื่นเป็นพันแต่เพื่อนๆดูนะครับว่า ลักษณะการออกออเดอร์นะครับเพื่อนๆครับ จะเห็นว่า EA ออกออเดอร์เป็นไปอย่างด้วยความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขก็จะออกนะครับ ดูนะครับแล้วก็ปิดนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยก็40ดอลลาร์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมา เดี๋ยวเลื่อนไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ปิดนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา EA ก็วิ่งแรงนะครับเพื่อนๆครับ ก็เคลียร์ออเดอร์ได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนอัปเดตค่าใหม่นะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าผู้พัฒนาพยายามลดปริมาณหลอตนะครับเมื่อกราฟมีความผันผวนสูงนะครับ ก็จะไม่ออกหลอตสูงมากนะครับเพื่อนๆครับ ทำให้พอร์ตเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ อัปโหลดใหม่นะครับอัปเดตค่าใหม่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับอันนี้คือเมื่อวานนะครับ จะเห็นว่ากราฟวิ่งแรงมากนะครับ เห็นไหมครับ ปลอดภัยครับเพื่อนๆครับปลอดภัยมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ สามารถ เบิกถอนกำไรไปใช้จ่ายรายวันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ Exness นะครับ เป็นโบรกที่ผู้พัฒนาเลือกเพราะว่าเป็นโบรกที่ เรียกว่าอะไรครับเบิกถอนเร็วนะครับมี support เป็นคนไทยนะครับ เห็นไหมครับกราฟนะครับ ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นการทดสอบแบบ every tick นะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่า คุณภาพกราฟนะครับ หลายๆท่านไม่สนใจเรื่องคุณภาพกราฟ บางท่านก็เป็นสีเหลืองนะครับสีชมพูสีอะไรนะครับ หากคุณภาพกราฟตรงนี้นะครับอย่างตัวนี้นะครับ run แบบ every tick นะครับอยู่ประมาณ2วันนะครับก็ได้กำไรไป65เหรียญนะครับถือว่าผมว่าโอเคนะครับแล้วกราฟมีความผันผวนมากนะครับ กราฟตัวนี้นะครับคุณภาพกราฟอยู่ที่ 90% นะครับเพื่อนๆครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับแสดงว่า ข้อมูลในการ test ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับความน่าเชื่อถือนะครับ และหากเพื่อนๆ ไป run ในบัญชี demo นะครับแล้ว run ผ่าน ตัวนี้ยิ่งเป็นตัวการันตีนะครับว่า EA ตัวนี้ค่าตัวนี้นะครับ สามารถ run สู้เทรนยาวๆได้นะครับเพื่อนๆครับสู้เทรนที่มีความ ผันผวนสูงได้นะครับ ก็ คงไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายมากกว่านี้นะครับหรืออาจจะเกิดมากกว่านี้แต่ว่าผู้พัฒนาได้ลดปริมาณหลอดลงแล้วนะครับ ทำให้ มีความปลอดภัยครับเพื่อนๆครับ ครับก็สำหรับ EP คลิปนี้นะครับก็มาสั้นๆนะครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาก็พยายามที่จะ ปรับค่าต่างๆให้เพื่อนๆนะครับ และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผู้พัฒนาได้ปรับค่าภายในแล้วก็ ปรับไปเทรดไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับผู้พัฒนาก็เสี่ยง ในการเทรดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าต้องการเทรดจริงแล้วก็ได้ค่าที่แท้จริงนะครับเพื่อปรับให้เพื่อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะนำไปใช้ในบัญชีเซนหรือบัญชี standard ที่มีค่า spread แตกต่างจากนี้นะครับเพราะว่าในบัญชี raw spread ของผู้พัฒนานี่ค่า spread อยู่ที่ 62 เองนะครับไอ้63 นะครับ ก็ถือว่าค่า spread ต่ำนะครับเพราะนั้นการปิดกำไรอาจจะเร็วกว่านะครับในบัญชี standard นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลอง run ดูนะครับ โดยเฉพาะ run แบบ every tick นะครับ ไม่ต้อง run แบบจุดควบคุมเหมือนผู้พัฒนาอีกแล้วนะครับตัวนั้นผู้พัฒนา จะต้องการจะโชว์ว่าใน run 1 ปีนะครับไม่ล้างพอร์ตเท่านั้นเองนะครับ แต่ นักเทรดเดอร์หากต้องการทราบที่ค่าที่แท้จริงของ EA นะครับหรือ run ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ให้ นักเทรดเดอร์ทุกท่าน run แบบ every tick นะครับ every tick เท่านั้นนะครับจึงจะเป็นคำตอบให้นักเทรดเดอร์ ได้ดีนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆครับเพื่อนๆครับ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับผู้พัฒนาก็ได้ปรับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ คู่เงินแล้วก็บิตคอยนะครับผู้พัฒนาก็ได้ปรับให้ทุกตัวแล้วนะครับก็คือให้ปริมาณหลอดน้อยลง แล้วทุกตัวนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไป run backtest เทรดดูนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันนะครับผู้พัฒนาคิดว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่า เพื่อนๆลองไป test ดูนะครับ เนื่องจากน้ำมันมีความผันผวนไม่สูงมากนะครับ กราฟวิ่งสลับขึ้นสลับลงนะครับ ส่งผลให้ EA grid นี่ชอบนะครับเพราะว่าหากกราฟมีการสวิงนะครับ EA ก็จะ สามารถออกออเดอร์และก็ทำกำไรได้ดีนะครับเช่นเดียวกับทองคำครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านใดที่สนใจก็ ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนะครับนำไป run ในบัญชี demo ครับไม่เกิน1สัปดาห์นะครับเพื่อนๆก็จะ ได้คำตอบแน่นอนนะครับหรือ1เดือนเพื่อนๆก็จะได้คำตอบแน่นอนว่า EA สามารถ ทนเทรนได้ไหม run trend ได้ไหมนะครับ อย่างเช่นกรณีที่ยกตัวอย่างในวันที่ 7 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่ากราฟสวิงรุนแรงก็ผ่านครับเพื่อนๆครับไม่ออกออเดอร์ฟุ่มเฟือยนะครับออกออเดอร์เฉพาะเข้าเงื่อนไขเท่านั้น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ